โอ้โห แตกคอกันเองซะงั้นครับเกมรุกเบลเยียมเมื่อคืนนี้แก่เกินไปหรือเปล่าทางด้านของยานแฟร์ตองเก้นครับกองหลังตัวเก่าของทีมชาติเบลเยียมเมื่อคืนนี้หลังจบเกมเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์แบบสติหลุดเลยนะครับกลับมาแซะเควินเดอบรอยยังไงอย่างนั้นนะครับเพื่อนร่วมทีมของตัวเองเนี่ยบอกว่าเกมรุกเนี่ยมันแย่เพราะว่าแก่เกินไปนะครับหลังจากที่วันนั้นครับเควินเดอบรอยเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์วิจารณ์ทีมอย่างตรงไปตรงมาว่านักเตะเนี่ยแก่เกินไปที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกในครั้งนี้วันก่อนครับเควินเดอบรอยเนี่ยได้ออกมายอมรับกับเดอะการ์เดียนนะว่าเบลเยียมเนี่ยยากมากที่จะเป็นแชมป์โลกในครั้งนี้เนื่องจากอายุนักเตะเนี่ยแก่เกินไปแล้วนะครับ ล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับพลิกล็อกแพ้กับโมร็อกโกไปสองประตูต่อศูนย์กองหลังตัวเก่าวัยสามสิบห้าปีอย่างยานแฟร์ตองเก้นได้ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะพูดทำนองเดียวกับเควินเดอบรอยเลยบอกว่าเกมรุกวันนี้นะแย่เป็นเพราะผู้เล่นนะแก่เกินไป เขาบอกว่าอ๋อสุดท้ายเราเสียสองประตูเหมือนกันที่มาจากลูกตั้งเตะสองครั้งที่เสาใกล้ลูกที่มันไม่ควรเข้าเนี่ยมันก็เข้าไป ครั้งแรกเนี่ยเรารอดตัวมาได้เพราะว่าถูกเป่าให้ล้ำหน้าแต่ครั้งที่สองมันมันไม่มีอีกแล้ว ตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องมากมายอยู่ในหัวสิ่งที่ผมไม่ควรพูดในที่โล่งแจ้งผมไม่คิดว่าเราสร้างสรรค์โอกาสอะไรได้เลยตรงไหนที่มันผิดพลาดไปล่ะ บางทีเนี่ยเราอาจจะมีเกมรุกที่แย่เพราะว่าเรามีนักเตะอายุแก่เกินไปคงจะเป็นอย่างนั้นแหละใช่หรือเปล่าเรามีผู้เล่นคุณภาพมากมายในแนวรุกแต่โมร็อกโกก็มีเหมือนกันและพวกเขาเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีกว่าในวันนี้นี่คือสิ่งที่มันน่าผิดหวังมากๆเรามีเกมรุกที่มันแก่เกินไปโอ้โหอันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์หลังเกมของยานแฟร์ตองเก้นที่มีต่อเบลเยียมนะครับที่แพ้กับโมร็อกโกเมื่อคืนนี้แบบพลิกล็อกไปเลยศูนย์ประตูต่อสองนะครับผมบอกว่าเกมรุกเนี่ยมันแก่เกินไปนะสร้างสรรค์เกมอะไรไม่ได้เลยแล้วก็พูดไปในทำนองเดียวกับเควินเดอบรอยในวันนั้นนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับคำพูดของยานแฟร์ตองเก้นครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม